ฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานปี 2567 เป็นไง ไปดู สำหรับการจัดโต๊ะนะครับสำหรับปี 2567 เนี่ยให้ถูกหลักฮวงจุ้ยไม่ยากครับ เริ่มจากการดูโต๊ะทำงานกันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกนะฮะเราหันหน้าออกไปทางนี้นะฮะนะซ้ายเนี่ยคือมังกรนะ ขวาก็คือเสือนะครับ มังกรคืออะไร มังกรจะเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวนะครับ เป็นสินค้าหรือแม้กระทั่งเอกสารที่เราอยากให้ออกไวๆนะครับ ให้วางซ้ายมือของเรานะครับ อย่างเช่นบางทีเราวางโทรศัพท์เนาะเนี่ยรับประจำรับตลอดเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ควรเนาะถ้าอยากให้รับน้อยหน่อยก็มาวางทางขวาคือฝั่งเสือที่นิ่งกว่า ฝั่งที่มันเป็นเอกสารหรืออะไรแบบนี้นะครับ หรือเป็นของที่วางไว้ไม่ค่อยได้หยิบหรืออะไรนะครับ ลองสังเกตดูก็ได้ครับว่าส่วนใหญ่ฝั่งขวาที่เราวางของไว้มักจะอยู่อย่างนั้นนะฮะและสุดท้ายนะครับที่ต้องระวังนั่นก็คือการนั่งที่อยู่ใต้คานนะครับ หรือแม้กระทั่งใต้หลอดไฟเงี้ยจริงๆไม่ควรนะครับ จะส่งผลต่อความเครียดปัญหากดทับต่างๆนะครับ ลองเอา 3 ข้อนี้ไปแก้ดูแล้วจะช่วยทำให้